ค่ะ 5 วันนี้นะคะที่ได้เรียนรู้มาก็การจับหวีนะคะ แน่ชัดเลยก็ถ้าเราจับหวีแน่นเนาะเราพลิกหวีเป็นให้คล่องมือ แล้วคงจะไปตามกับกรรไกรหรือปัตตาเลี่ยน แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยได้ความรู้เพิ่มเติมอีกวันเนี้ยวันที่ 5ได้กรรไกรค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็ ให้ สังเกตเส้นผม การหวีซ้ำๆที่เดิมบ่อยๆ แล้วก็ให้มองเส้นผมอย่างมีรอย แต่ละศีรษะแต่ละคนเนาะค่ะ รอยบุ๋มรอยยุบ ถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะยิ่งทำให้เป็นหลุมกว่าเดิม แล้วมันก็แก้ไม่จบ แล้ววันนี้กรรไกรวันนี้ จากที่บอกว่าไม่เคยชอบกรรไกรเลย แต่ก็ มาใช้พอหลังๆมานี้เริ่มผ่อนคลายขึ้น ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็มันเป็นงานที่ละเอียดมาก ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์และผู้สอนทุกๆท่าน และให้การดูแลและก็สอนได้อย่างดี แบบคือเหมือนสอนเหมือนลูกเหมือนหลานไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีความประทับใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้โอกาสหน้าเรามีโอกาสได้เรียนเราจะเรียนกันอีกนะคะ